แล้วใครล่ะจะเป็นคนที่รับผิดชอบจะเอายังไงต่อล่ะอนาคตของแบงฌาแม็งเมนดี้ทางด้านของเมมฟิสเดปายครับสงสัยว่าใครจะเป็นคนเยียวยาแบงฌาแม็งเมนดี้หลังจากนี้ไปล่าสุดทางด้านของเมมฟิสเดปายครับปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับได้ตั้งคำถามวงการฟุตบอลว่าจะมีองค์กรไหนเป็นผู้เยียวยาแบงฌาแม็งเมนดี้จากความเสียหายที่เมนดี้ได้รับในการพิจารณาคดีข่มขืนภายหลังจากกระบวนการเกือบ2ปีครับจากความผิดข่มขืนและทำร้ายร่างกายซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้หญิง7คนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาศาลตัดสินให้เมนดี้พ้นผิดทุกคดีนะครับถึงแม้กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ก็จริงแต่ระหว่างการพิจารณาคดีไลฟ์สไตล์เพลย์บอยของเมนดี้ถูกสื่อแฉเพียบเลยอย่างเช่นการเคยมีเซ็กกับผู้หญิงถึง 10,000 คนนะครับโอ้โห 10,000 คนนะครับยิ่งไปกว่านั้นครับมีการเปิดเผยอีกว่าเมนดี้ต้องขายทั้งแมนชั่นหรูรถซุปเปอร์คาร์และนาฬิกาโรเล็กซ์ในราคาขาดทุนยับเป็นเงินทุนต่อสู้คดีนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นต้นสังกัดล่าสุดของแบงฌาแม็งเมนดี้นะครับได้ยุติการจ่ายค่าเหนื่อย 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ไปตั้งแต่ปี 2021 และซัมเมอร์นี้ก็ปล่อยตัวเขาเลยเพราะว่าหมดสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนทางทนายโจทก์ผู้ฟ้องเมนดี้ครับยืนยันไม่สามารถยื่นอุทธรณ์ได้แล้วทำให้เมนดี้ไร้กังวลในเรื่องนี้แต่ว่าก็ตามครับยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะกลับมาสู่วงการฟุตบอลได้อีกหรือเปล่านะครับเมนดี้ให้สัมภาษณ์ขณะออกจากศาลไม่ตอบคำถามอะไรเลยนอกจากขอบคุณพระเจ้าขณะที่เพื่อนร่วมอาชีพอย่างเดปายโพสต์โซเชียลแสดงความกังวลบอกว่า แบงฌาแม็งเมนดี้พ้นความผิดทุกข้อกล่าวหาแล้วจากนั้นจะเป็นยังไงต่อไป ใครจะช่วยเยียวยาน้องชายคนนี้ของผมใครจะรับผิดชอบชื่อเสียงที่เขาเสียไป เมนดี้ต้องทำยังไงถึงจะได้อาชีพของเขากลับคืนมาเขาใช้เวลาหลายปีกว่าจะกลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วตอนนี้เอายังไงต่อ ผมไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดจึงไม่เคยแตะประเด็นนี้มาก่อนแต่เราสองคนเคยวิดีโอคอลกันตอนเมนดี้อยู่ในห้องขัง ผมเคยดวลกับเมนดี้ในสนามหลายครั้งและผมไม่เคยเห็นความชั่วร้ายในตัวชายคนนี้เลยดังนั้นในฐานะนักฟุตบอลเราไม่สามารถยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ ใครจะเป็นคนยืนหยัดแทนพวกเราเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ในเมื่อความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้วผมขอร้องให้ทุกคนอย่ามองข้าม ฟีฟ่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนซิตี้หรือทีมชาติอังกฤษใครเป็นคนปกป้องพวกเราพวกองค์กรใหญ่ทั้งหลายหายไปไหนกันหมดขอให้เราร่วมกันสวดมนต์ให้แบงฌาแม็งเมนดี้ได้ความแข็งแกร่งทางจิตใจร่างกายและศรัทธากลับคืนมาอันนี้คือสิ่งที่เมมฟิสเดปายได้โพสต์ถึงแบงฌาแม็งเมนดี้ครับหลังจากที่โอ้โหเสียอนาคตไปหมดเลยครับหลังจากต้องโดนการพิจารณาคดีข่มขืนและพยายามข่มขืนในช่วงที่ผ่านมาครับโอ้โหเสียไปหมดทุกอย่าง แล้วใครจะรับผิดชอบล่ะหลังจากนี้ไป การกลับมาเล่นฟุตบอลของเมนดี้จะยังกลับมาได้อยู่หรือเปล่านะครับสภาพจิตใจที่เขาเสียไปทุกอย่างมันจะกลับมาแบบไหน แล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบต้องมาตามหลังจากนี้ไปครับได้โปรดอย่ามองข้ามนะครับ